สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพวกผมจันต้องเอกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาครับจะมาเปิดแพ็คล่า Epic ฟรีอีก 6 วันแล้วก็ 4 ID นั่นเองนะครับซึ่งความเดิมตอนที่แล้วนะครับครั้งที่แล้วผมเปิดไป 5 ครั้งนะครับครั้งนี้ก็จะมาเปิด ID ละ 6 ครั้งนั่นเองครับซึ่ง ID แรกที่ได้ไป 2 ตัวแล้วนั่นเองครับนี่มาครับ อันนี้ ID แรกที่อันนี้จะเปิดอยู่ใน Android นั่นเองนะครับ2 ID แรกจะเปิดใน Android คือเปิดรวดเดียวทั้ง 6 ตัวเลยนั่นเองครับนี่ยังไม่ได้สักตัวเลยนั่นเองนะครับ ดูครับเฉียดไปเฉียดมานะครับทั้ง 5 ตัวอยู่ครบเลย ไม่รู้ว่าพี่โคจะให้เราตอนไหนนั่นเองครับ <laughs> มาครับไม่ต้องพูดเยอะวันสุดท้ายแล้ว เปิดไปเอ้ ขาวจั๊วเหมือนเดิมโอ้โห สุดจัด ID ที่ได้ก็คือ ได้ไป2ตัวก็คือดีด้ากับเปียโลนครับไปครับไปเป็นการ์ดอัพครับลัคกี้ติด <laughs> โอ้โห เป้าหมายก็คือ ID ละตัวนะครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าไปครับ ครั้งที่7นะครับนี่ขาวจั๊วเหมือนเดิมครับ <laughs> ครั้งที่7นะครับไปแล้ว เหมือนเดิมเพิ่มเติมคือเกลือครับยอริสครับไปเป็นการ์ดอัพครับ <laughs> โอ้โห เปิดไปเร็วๆเลยครับมา ขอเถิดลูกพี่ทำไมมันได้ยากอะไรขนาดนั้นของฟรีทำไมไม่มีในโลกนะครับ เห็นว่าผมได้ไปสองตัวแล้วนะไอ้ไอดีนึงนะ มา อย่าเหนียวเลยพี่โค ไป cancel ดูดิ มันจะได้หรือเปล่าป้ายของฟรีมีในโลกหรือเปล่า นี่โอ้โห นี่สีเขียวมาแล้วโคตรฟินมาของฟรีในโลก ขอลีกสเปนหน่อยยักได้โอ้โหลีกอังกฤษ ไม่เปิดตีก็พี่โคแล้วครับ พี่โคหรือเปล่าโอ้โหแดงๆแบบนี้เบอร์9พี่โคเองนะครับนี่ โอ้โหยอกโคครับ อันนี้ก็ตึงอยู่นะค่าพลังนะครับตอนที่97ครับแต่ ท่ายกขาครับท่าจำตัวของลูกพี่โค แมนยูถ้าเป็นเด็กแมนยูก็จะถูกใจสิ่งนี้นะ <laughs> ได้ตัวหนึ่ง ID ละตัวนะครับขอ ID ละตัวก็ได้แล้วครับ ID นี้ก็คือได้แล้วไอ้ สุดจัดอีก3ครั้ง ขอตั้งอีก3ตัวได้ไหมนี่ มันเป็นสีดำแบบน้องๆลุยฟิโก้ครับเป็นตัวที่ผมอยากได้ทุก ID เลยนั่นเองนะครับถ้าได้ก็คือ โอ้โหเป็นตัวที่มีค่าพลังที่ดีมากๆเลยนั่นเองครับค่าพลังเส้นในก็สุดเหมือนกันเองครับมาโอ้โหข่าวจูอะ พี่โคบอกว่ามึงได้แล้วตัวหนึ่งมึงไม่ต้องเอาอีก <laughs> โอ้เปาโลสบราเบีย ไปครับมึงไปเป็นการ์ดอัพครับกูไม่ต้องการ <laughs> มา อีก2ครั้งครับสำหรับ ID นี้ ไปครับขอ cancel ไป มา3วิไปสูตร3วิได้หรือเปล่าโอ้ ขาวจัว นี่ ไปครับได้การ์ดอัพอีกแล้วครับ <laughs> ใครครับซิมิโอเน่ครับลูกชายของซิมิโอเน่ ซิมิโอเน่ลูกชายของซิมิโอเน่งงหรือเปล่าครับ ไปครับครั้งสุดท้ายของ ID นี้ โอ้ได้ตัวเดียวจริงๆเหรอวะ ขอเดียว ขอฟิโก้นี่ ได้ไหมขอเปอร์ตีได้ไหมเนี่ยขอหมดทุกตัวเลยครับครั้งเดียวเนี่ยขอดีด้าได้ไหมครับนี่ เป็น ID ที่ผมไม่ค่อยเล่นเท่าไหร่นะ ID นี้ใน Android นั่นเองครับ นี่ครับถ้าเปิดมันก็จะกระตุกแบบนี้นะครับไปไม่ต้องพูดเยอะท่านมาก็จะต้องมาโอ้โหข่าวจัว หมดสิทธิ์จะพูดว่ารักเธอ <laughs> โอ้โห ไปครับไปเป็นการ์ดอัพครับกาเซีย อย่างน้อยก็ได้ 1,000 EXP นะครับแล้วก็เหรียญ GP อีก 1,000 GP นะครับ สรุปแล้ว ID นี้ได้พิโคเองครับนี่มาเลสกับดีอาร์ก็ได้ฟรีนะครับเปิดฟรีได้เฉือนเองครับนี่ได้พิโคก็ยังดีนะ พิโคใจดีกับพิโคกับจันต้อง <laughs> โอเคครับไปดู ID ต่อไปเองครับ มาครับ ID นี้ผมเปิดไปแล้ว5ทีแต่ วิดีโอไม่บันทึกให้นั่นเองครับโทรศัพท์ไม่บันทึกวิดีโอให้เหลืออีก1ครั้งนั่นเองครับเปิดไปแล้วได้ดีด้าไปแล้วนะครับนี่ทำไมมันเป็นดำๆแบบนั้นนอนได้ดีด้าไปแล้วนั่นเองครับแต่ดีใจไม่สุดนะเพราะว่าโทรศัพท์ไม่บันทึกวิดีโอให้นั่นเองนะครับโอ้โห มาครั้งสุดท้ายไม่ต้องพูดเยอะของฟรี มีในโลกมา ค้างแบบนี้ของฟรีมีในโลกโอ้โห นี่ครับเปิดในโทรศัพท์ Android มันจะค้างๆแบบนี้นะครับ ไปมึงเป็นการ์ดอัพซะข้าบข่าว โอ้โหไปดูครับดูผลงานของ ID นี้ <laughs> ไปดูผลงานของ ID นี้นี่ มาดีด้าลงมาเต้ตึงจัด ผ่านเป้าหมายนะครับ ID นี้1ตัว ID นี้ก็ได้1ตัวนั่นเองครับ ไอ้ดีด้าเปิดวันสุดท้ายก็โคตรตึงอยู่นะ <laughs> ไปครับ ไปดู ID ที่3นั่นเองนะครับป้าย มาครับมาดู ID ที่3นั่นเองครับ ID นี้ผมเปิดใน iPad นั่นเองครับ ผลประกอบการก็คือได้มาแล้ว2ตัวนะนี่ ID นี้โคตรตึง ได้ลูกพี่เดียวแล้วก็ดิด้ามานั่นเองครับแต่ผมยังต้องการหลุยฟิโก้ครับขอเธอพี่โคขอซัก ID ได้ไหมผมอยากเล่นหลุยฟิโก้นะครับมันมาแจกฟรีหลายครั้งแล้วผมยังไม่ได้เล่นเลยนั่นเองครับ มา ไปครับ cancel 3 ที 2 ทีก็ได้ไป มา ขอลุยฟิโก้ก่อนอื่นต้องไฟดับโอ้โหข่าวจัวโอ้โหข่าวจัวหมดสิทธิ์ หมดสิทธิ์ นี่ได้ card up อีกแล้วครับขอกดข้ามได้ไหมพี่โค กดข้ามไปเลยครับเพื่อที่เราจะได้ขายคล่องๆและก็ขายเร็วๆ <laughs> อันนี้จะเปิดวันต่อวันเองครับเป็นการทดลองของผมเองนะถ้าเปิดรวดเดียวเราอาจจะเกลือก็ได้นั่นเองครับ <laughs> ไป ครั้งแรกผ่านไปมาครับ ไปครั้งที่2ก็คือถ้ารวมแล้วก็เป็นครั้งที่7นั่นเองครับ ผมเปิดไปแล้ว5ครั้งอันนี้มาเปิดอีก6ครั้งนั่นเองครับ มา ครั้งที่2ของวันนี้แล้วก็ครั้งที่7นะครับรวมแล้วก็ครั้งที่7นั่นเองนะครับ มาครับขอหลุยฟิโก้ได้หรือเปล่าครับพี่โคครับ พี่โคครับนี่ครับหลุยฟิโก้ครับผมอยากได้ครับผมอยากเล่นหลุยฟิโก้ครับ มาครับ มาครับจะได้หรือเปล่าครับ มาครับ ลุ้นระทึกหรือเปล่าครับ มากดไปเลยครับถ้ามันจะได้มันก็ต้องไฟดับก่อนนั่นเองนะครับโอ้โห ข่าวจั่วอีกแล้วครับ ข่าวจั่วอีกแล้วครับพี่น้องโอ้โห ไอสัตว์ โอ้โห มีใครได้5ตัวรวดหรือเปล่าครับ เปิด11ครั้ง5ตัวรวดนะครับ <laughs> ไปครับ มึงไม่เป็นคัตอัพซะกูไม่ต้องการมึง <laughs> โอ้โหเกลือมา2ครั้งแล้ว ไม่ไปเจอครั้งที่8ครับ ครั้งที่8วันต่อวันเลยนะครับผมจะเปิดวันต่อวัน มา ครั้งที่8อันนี้จะเป็นครั้งที่3ของคลิปนี้นั่นเองครับ รวมแล้วก็วันที่8ก็แล้วกันนะ มาของลุยฟิโก้เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่มันจะไปลุยฟิโก้เราต้องลุ้นให้มันไฟดับก่อนนะจ๊ะ <laughs> ไอ้ กดไม่มันทุกตัวเลยครับเผื่อมันมา นี่มาไปเลยถ้ามันจะมามันจะไฟดับทันทีนะครับนี่มาไหมโอ้โห ถึงจัดไฟเขียวโคตรฟินโอ้โห มาสักทีขอสเปนขอสเปนนี่โอ้โหเหมือนสั่งได้ครับโอ้โห โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกลุยฟิโก้มาแล้วจ้านี่ ไอดีที่มันจะไม่เกลือมันก็จะไม่เกลือนั่นเองนะครับ <laughs> นี่โอ้โหโคตรโสดได้มา3ตัวเลยครับไอดีนี้ ยินดีต้อนรับลุยฟิโก้สู่ไอดีอาจารย์ต้อง PES Mobile นี่แต่ต้อง PES Mobile มือทองเป็นชื่อใหม่นะ <laughs> โอ้โหอะไรจะดีใจขนาดนั้น นี่ลองไปก่อนครับลูกพี่หลุย แต่ไม่เตะหลุยนั่นเองครับนี่ ลูกพี่หลุยแต่ไม่เตะหลุยนั่นเองครับ ไปดูครับ ไอ้ดีๆ ได้ไป3ตัวตึงๆนะครับ เอามาลงมาโชว์ดินี่ฟิโก้ครับ ที่ตัวที่ผมอยากได้ นี่แล้วก็ ลูกพี่เดลครับแล้วก็ดีด้าครับแต่ดีด้ามันซ้ำนะ นี่ฟิโก้เดียวฟิโก้แล้วก็ดีด้านะจ๊ะของฟรี ของฟรีในโลกอันนี้3ตัวนะจ๊ะ ใครเปิดได้3ตัวหรือ4ตัวคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หน่อยหน่อยนั่นเองครับโอ้โหลิ้นพันไปแล้วจะดีใจอะไรขนาดนั้นมาครับ ครั้งที่9ครับ ไม่รู้ว่านับถูกไหมนั่นเองครับตอนนี้ลืมไปแล้วเพราะว่าดีใจมากเลย <laughs> เพราะว่าเราได้ ตัวที่ต้องการแล้วนั่นเองครับ มา ครั้งนี้แล้วก็วันนี้ เราจะได้ ติดกันหรือเปล่านั่นเองครับเราได้ไปแล้ว3ตัวนะไอดีนี้โอ้โหอะไรจะสุดขนาดนั้นครับ เหลือเปิดตีแล้วก็ ลูกพี่โคเนี่ยเราได้3ตัวไปแล้ว ขออีกตัวได้ไหมพี่โค โลภมากนะครับเริ่มจะโลภมากแล้วนั่นเองครับไปครับถ้ามันจะมามันจะไฟดับก่อนนั่นเองครับมาครับนี่เขาจั่ว พี่โคไม่ใจดีขนาดนั้น พี่โคเขาไม่ใจดีขนาดนั้นนะครับถึงจะเปลี่ยนภาคหรือเป็นวันสุดท้ายแล้วก็แล้วกันนั่นเองครับ นี่เดี๋ยวพี่โคบอกว่าไอดีไหนที่เปิดได้ดีๆเดี๋ยวพี่โคจะมาเช็คบิลตอน 2024 นั่นเองครับตอนภาค 2024 ครับไปครับมึงไปเป็นการ์ดอัพซะ <laughs> โอ้ มา อันนี้9ครั้งแล้วอีก2ครั้งหรือเปล่าไม่รู้นะครับผมไม่นับไปอันนี้ครั้งที่10เปิดวันต่อวันเลยเองครับ อันนี้ครั้งที่10นะครับขอรับไปก่อนนะครับ มารับแบบสดๆร้อนๆนะครับ นี่ มา ครั้งที่10นะครับอันนี้จะเหลืออีก2ครั้งหรือเปล่านะครับผมอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมนับถูกไหมเองครับเพราะว่าผมได้ฟิโก้ไปแล้ว <laughs> มา ขออีกสักตัวก็ได้พี่โคไม่ได้โลภมากนะแต่อยากได้อีก มาเปิดตีก็ตึงนะเข้าพลังเกมรับแต่มันเป็น box to box นะครับ แต่ก็สามารถเล่นกลางรับ2ตัวได้นะเป็นกลางรับตัวเดียวก็มันก็จะหลุดตำแหน่งเหมือนเอ็นครับแต่ค่าพลังเกมลุกมันตึงนะครับ มาสักตัวอีกเถอะพี่โคไฟดับโอ้โหข่าวจัว นี่ ข่าวจัวไม่ใช่นางเอก AV ก็ข่าวจัวได้นะจ๊ะ ในอังกฤษนี่3ดาวอีกต่างหาก สุดจัด อะไรจะเค็มขนาดนั้น เกย์ครับนี่เกย์นะจ๊ะลบทิ้งไปเลยครับเอาคัดอัพนะจ๊ะ <laughs> โอ้โห ไป ครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้ไปของไอดีนี้ครั้งสุดท้ายนะครับไม่รู้ว่าพี่โคจะใจดีกับเราหรือเปล่าเหลือเปิดตีกับลูกพี่โค ลูกพี่โคนะจ๊ะ มา ขอหน่อยอีกสักตัวนะ ขออีกสักตัวหรืออีกลีกอังกฤษนะจ๊ะ <laughs> มา ขอได้ไหมขอได้หรือเปล่านะจ๊ะ นี่กดไปที่ตัวที่ได้กดไปเผื่อมันได้หลอกนะครับหลอกนะครับนี่ตัวที่ยังไม่ได้ก็คือเปอร์ตีแล้วก็ลูพิโคนะจ๊ะ มา ครั้งสุดท้ายของไอดีนี้ขอสักทีเถอะ ไฟดับหรือเปล่ามาครับรอลุ้นไฟดับนี่โอ้ ข่าวจัว อะไรจะข่าวขนาดนั้นโอเคนะครับสรุปแล้วไอดีนี้ได้มา3ตัวนั่นเองครับ ก็คือได้เดียวฟิโก้แล้วก็ดีดานเองครับไปดูไอดีต่อไปนะครับโอเคไปกันเลย มาครับไอดีนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยครับ เป็น ID เดียวที่ยังไม่ได้ของฟรีสักตัวเลยนั่นเองนะครับ มา ขอได้ไหมขอได้ไหมเนี่ยเห็นไหมมันเฉียดไปนั่นเองนะครับโอ้ ไอโกแก่เนี่ยโกเก้เนี่ย มาขอหน่อยขอสักตัวก็ยังดีใจ ID ที่3 ID เราได้ทุกตัวทุก ID แล้วนั่นเองนะครับ อย่างน้อยก็ได้ ID ละ1ตัวนั่นเองครับ มา ของฟรีมีในโลกหรือเปล่าสำหรับ ID นี้ ID นี้เป็น ID ที่เล่นมาตั้งแต่นานมากแล้วนั่นเองครับเอ้ยข่าวจัวพี่โคบอกว่ามึงเล่นมานานแล้วมึงไม่ต้องเอาหรอก <laughs> สำหรับ ID นี้นะ มึงก็ไม่ค่อยเล่นอะไรแบบนี้นะ มึงก็ไม่ค่อยเล่น ID นี้นะมึงไม่ต้องเอาหรอกของฟรี รูเบนกาเซียนะครับไปเป็นการอัพซะไอสัตว์ โอ้โหมึงจะมาแบบนี้ไม่ได้นะ มา ไปครับครั้งที่6เกลือไปครั้งที่7ครั้งที่7นะครับ อันนี้เปิด6ตัวเลยนะเปิด6ครั้งนะครับ อันนี้คือครั้งที่7นั่นเองนะครับเปิดวันต่อวันเหมือนกันนั่นเองนะครับผมก็จะทดลองเปิดรวดเดียวแล้วก็เปิดวันต่อวันนั่นเองครับ มา อันนี้คือวันที่7นั่นเองครับ วันที่7ของการเปิด Epic ตรงนี้นั่นเองครับ ขอสักตัวได้ไหมพี่โคพี่โคจะใจดีกับเราหรือเปล่านะ <laughs> นี่เห็นไหมมันเรียงหน้ากันแบบนี้ พี่โคก็ไม่ให้เราสักตัวเลยนะสำหรับไอดีนี้ไปเลยครับถ้ามันจะมาก็ต้องไฟดับครับมาโอ้ข่าวจัว ไม่ใช่นางเอก AV มันก็ข่าวจัวได้นะจ๊ะ <laughs> โอ้โหซ้ำใจ ซ้ำใจอิลิกอิตาลี3ดาวแล้วครับมึงไปเป็นการอับซาไอสัตว์นี่ โอ้โหเบรุตินะเบรุติ กูไม่ต้องการครับผมไม่ต้องการคุณ คุณมาทำไม โอ้ไปครับ วันที่8แล้วไปวันที่8นี่โอเว่นมาแล้ว <laughs> พอวันที่8นั่นเองครับ วันที่8เราก็ยังไม่ได้สักตัวสำหรับไอดีนี้ไม่รู้ว่าพี่โคจะใจดีกับเราหรือเปล่านะจ๊ะ <laughs> นี่ลุยฟิโก้เนี่ยผมอยากได้อีก นี่ผมอยากได้นะลุยฟิโก้อ่ะรู้จักไหมพี่โค ขอไอดีนี้ได้หรือเปล่าครับขออีกไอดีหรือเปล่าได้หรือเปล่าครับพี่โค มา เถอะ วันสุดท้ายแล้ว วันสุดท้ายแล้ว วันสุดท้ายแล้วขอเถอะพี่โค มา นี่เขาจั่วเหมือนเดิมโอ้โคตรท้อกับไอดีนี้ ไม่รู้ว่าพี่โคใจดีกับเราหรือเปล่านะ <laughs> ใครเนี่ย มาขี่จักรยานนี่มาขี่จักรยานเองครับมาขี่จักรยาน ไป ไม่ได้ก็ไม่เอาก็ได้นะจ๊ะ ไป มา โอ้ยโคตรท้อไปครับวันที่9หรือเปล่าหรือวันที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับตอนนี้เสียงอ่อยแล้วเปิดวันไหนก็ยังไม่ได้ของฟรีสำหรับไอดีนี้ <laughs> โอ้โห โคตรจะท้อ วันนี้ผมได้โอเว่น200ทองแล้วนั่นเองนะครับไม่รู้ว่าพี่โคเขาจะใจดีกับผมหรือเปล่า เนี่ยผมได้200ไอโอเว่น200ทองแล้ว ไม่รู้ว่านี่พี่โคบอกว่ามึงได้โอเว่นแล้วมึงจะเอาอีกหรืออีกทำไมอะไรแบบนี้นั่นเองนะครับ <laughs> พี่โคใจร้ายมาก มา ขอกดสูตรแบบกดทุกตัวอะไรแบบนี้นะ <laughs> มาครับพี่โคขอสักตัวเถอะขอฟิโก้ก็ได้ครับ หรือขอใครก็ได้นั่นเองครับให้มันเป็นแบบสีดำนะ สีดำโอ้โหไฟไม่ดับแล้วก็ไม่ดำด้วย <laughs> พี่โคบอกว่ามึงได้โอเว่น200ทองไปแล้วมึงไม่ต้องเอาของฟรีนะ <laughs> 3ดาวอีกต่างหากนะครับ โอ้สุดจัด โบนุชี่ โบนุชี่นี่มึงไม่เป็นการอัพซะ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนะพี่โค <laughs> นี่ครับ ได้โอเว่น200ทองฟรีนะไม่ใช่200ทองฟรี200ทองเติมนี่แหละครับ ไปครับวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับวันที่10หรือเปล่าอันนี้ก็จำไม่ได้แล้วไม่อยากจำนะครับไม่อยากจดจำเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ได้ของฟรีเลยนะสำหรับ ID นี้เป้าหมายก็คือ1 ID 1 ตัวนะครับ ไม่รู้ว่าภารกิจเราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับเพราะว่าพี่โกบอกว่าเราได้โอเว่น200ทองไปแล้วนั่นเองครับ <laughs> มายังเรียงหน้ากันครบครันทุกตัวนี่ครับลองใช้สูตรดูดิกดแม่งทุกตัวดูค่าพลังดู skill ทุกอย่าง พี่โคอาจจะเห็นใจเราก็ได้นั่นเองครับนี่ครับเปิดตี นี่ดีด้า ไอดีนี้ก็ยังไม่มีดีด้าเลยยังไม่มีสักตัวเลยอะไรแบบนี้นะครับนี่พี่โค คู่หูยอกก็ยังไม่มีนั่นเองนะครับนี่ แต่ไอดีนี้มี พี่ยอกแล้วนั่นเองนะครับ มาโอ้โห โคตรจะท้อครั้งที่ 10 ครั้งที่ 10 เรายังได้เกลืออยู่แล้วนั่นเองนะครับ มีใครไหมมีใครแบบไม่ได้สักตัวเหมือนผมเหมือนไอดีนี้ผมไหม คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หน่อยนั่นเองนะครับ อะไรจะเกลือขนาดนั้นอะไรแบบนี้นะ <laughs> แต่มีใครได้ทั้งครบทั้ง 5 ตัว ใน 11 ครั้งเนี่ยคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้หน่อยนะ พวกคุณเนี่ยทำบุญไปด้วยอะไรนั่นเองนะครับ <laughs> มา โอ้ ท้อ ครั้งสุดท้ายครับ เปิดให้ดูนะเมื่อกี้ไปดูว่าผมได้โอเว่น200ทองนะ <laughs> โอ้พี่โค พี่โคบอกว่ามึงได้โอเว่นแล้วมึงไม่ต้องเอาของฟรีหรอก ครั้งสุดท้ายขอหน่อยขอสักตัวหน่อยพี่โค นี่ ขอสักตัวหน่อยครั้งที่11นะครับแล้วก็วันที่11นะครับครั้งที่11วันที่11 11 11นะครับ11 11ครั้งที่11แล้วก็ครั้งที่11พูดเลยวะ <laughs> มาปตีดีด้าแล้วก็พี่โคไปครับ ขอสักตัวเถอะแต่ตัวที่อยากได้ก็คือรุยฟิโกไม่รู้ว่าพี่โคจะให้เราหรือเปล่านะมา ครั้งสุดท้ายของการเปิดแพ็ค eFootball 2023 นะครับเราจะไป eFootball 2024 แล้วขอสักตัวเถอะพี่โคมาครับไฟดับโอ้โห มึงจะเหนียวไปไหนวะโอ้โหกดข้ามมาเลยกู fail แล้ววันนี้ นี่มึงเป็นกัดอัพซาไอโจวิก โอ้โห บอกแล้วพี่โค แชทมาบอกกับผมว่านี่มึงได้โอเว่น มึงได้โอเว่น200ทองไปแล้วนะครับมึงไม่ต้องเอา มึงไม่ต้องเอาอีกไอสัตว์มึงได้โอเว่น200ทองไปนี่ อย่างน้อยก็มาทดแทนกันได้นะไอดีนี้ ก็มาทดแทนกันได้สำหรับโอเว่น200ทองนั่นเองครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆได้ตัวไหนกันบ้างก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนั่นเองนะครับ ในอีกไม่กี่ชั่วโมงนะครับเราก็จะเข้าสู่ eFootball 2024 แล้วนั่นเองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ทำภารกิจอะไรหรือ 5 สิ่งที่ผมแนะนำไป ตามคลิปข้างต้นนั่นเองครับก็ให้ไปทำนั่นเองครับก่อนที่จะเปลี่ยนภาคนั่นเองครับโอเคนะครับ พบกันอีกที ภาค 2024 ในวันที่ 7 นั่นเองนะครับในการเปิดแพ็คนะแล้วผมก็จะทำคลิป แนะนำ การเตรียมตัว ให้พร้อมสำหรับ eFootball 2024 นั่นเองครับว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างนั่นเองครับสำหรับการเล่นเกมนั่นเองนะครับสิ่งไหนหายไปบ้างสิ่งไหนเข้ามาบ้างเดี๋ยวผมจะแนะนำในคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ